Suzuki Celerio ปี สองพันยี่สิบสอง อีโคคาร์ ห้า ประตู ออโต้ ราคาตู้เย็น รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มือเดียวออกห้าง รองท็อปเกียร์ออโต้ ภายในสะอาดเนียบดูแลเหมือนลูก คอนโซลสวย วิทยุจอสัมผัส ห้องโดยสารกว้างขวาง เบาะปรับพับได้ ห้องเครื่องสวย ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์หลังการขายให้ครับ